อากรแสตมป์คืออะไรครับความสำคัญของอากรแสตมป์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4เรื่องนะครับที่ผู้ประกอบการจะต้องรู้ เรื่องแรกอากรแสตมป์คืออะไรครับอากรแสตมป์ก็คือภาษีประเภทหนึ่งนะครับติดหรือว่าเสียภาษีอยู่บนสัญญาต่างๆที่มีการกระทำสัญญาหรือตราสารเนี่ยก็จะต้องติดอากรแสตมป์ถือว่าเป็นภาษีประเภทหนึ่งอากรแสตมป์เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอากรแสตมป์ที่ไปติดซองจดหมายนะครับไม่ใช่นะครับอากรแสตมป์ประเภทนี้คือเป็นภาษีที่ต้องชำระเรื่องที่2ที่จะต้องรู้ก็คือใครนะครับที่จะต้องเสียภาษีหรือว่าติดอากรแสตมป์ผู้ที่จะต้องติดอากรแสตมป์ก็คือผู้ที่ทำสัญญาจ้างต่างๆในสัญญาจ้างนั้นก็จะมีผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างหรือผู้ให้เช่าและผู้เช่าหรือว่าผู้ให้กู้และผู้กู้นั่นคือผู้ที่จะต้องติดอากรแสตมป์ซึ่งอากรแสตมป์เนี่ยนะครับมีทั้งหมด28รายการหรือ28ลักษณะที่จะต้องติดอากรแสตมป์ฉะนั้นผู้ที่จะต้องติดอากรแสตมป์ก็คือผู้ที่ได้รับเงินจากสัญญาจ้างผู้ที่ได้รับเงินจากสัญญากู้หรือผู้ที่ได้รับเงินจากสัญญาให้เช่านั่นเองเรื่องที่3แล้วจะต้องเสียเมื่อใดล่ะก็จะต้องเสียเมื่อมีการทำสัญญานั้นเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นอากรแสตมป์เนี่ยให้ติดภายใน15วันภายหลังจากทำสัญญาหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าสัญญาต่างๆเหล่านั้นทำในต่างประเทศเขาเรียกว่าผู้ที่นำสัญญานั้นเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยต้องติดอากรแสตมป์ภายใน30วันนับจากนำสัญญานั้นเข้ามาในไทยผู้ที่ติดในส่วนนี้เขาเรียกว่าผู้ทรงอากรหรือว่าผู้ทรงตราสารนั่นเองนะครับที่ต้องติดอากรแสตมป์แล้วติดกันยังไงครับก็จะต้องไปดูในบัญชีอากรแสตมป์ซึ่งจะมีบอกไว้นะครับเช่นสัญญาจ้างเนี่ยพันละบาทนะกรณีแบบนี้ผู้ที่ได้รับเงินก็จะเป็นผู้ติดนั่นเองส่วนผู้ที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยครับก็ติดคู่ฉบับแค่5บาทเท่านั้นเองเรื่องที่4แล้วถ้าไม่ติดล่ะมีโทษอย่างไรบ้างโทษในกรณีที่ไม่ติดอากรแสตมป์เนี่ยเขาบอกว่าต้องติดภายใน15วันนับแต่ทำตราสารหากเราไม่ติดนะครับหลังจาก15วันจนถึง90วันเนี่ยคุณจะต้องเสียเงินเพิ่มอีก2เท่าหากเกิน90วันจะต้องเสียถึง5เท่า5เท่า5เท่าเลยนั่นคือกรณีที่เราจะติดเองแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าพนักงานตรวจพบเข้ามาตรวจสอบบัญชีตรวจสอบเอกสารของบริษัทแล้วปรากฏว่าสัญญาต่างๆไม่ได้ติดอากรไว้เนี่ยก็จะต้องเสียเงินเพิ่มถึง6เท่าเลยนะครับ ฉะนั้นค่าอากรแสตมป์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการและนักบัญชีเนี่ยจะล้อเล่นไม่ได้เลยนะครับดูเหมือนเล็กน้อยนะครับแต่ค่าปรับเนี่ยหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันและปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสรรพากรเนี่ยออกอากรแสตมป์ที่มี QR code แล้วเนี่ยเราจะไปติดย้อนหลังเหมือนสมัยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแล้วนะครับฉะนั้นการติดอากรเนี่ยเมื่อทำสัญญาแล้วนะครับผู้ประกอบการนักบัญชีก็ต้องรู้ว่าตัวเองต้องมีหน้าที่ที่ต้องติดภายใน15วันนับแต่ทำสัญญาฉบับนั้นและอากรแสตมป์เนี่ยสำหรับมูลค่าสัญญาที่เกิน1ล้านบาทในกรณีที่เป็นเอกชนทำกับเอกชนเนี่ยจะต้องติดเป็นตัวเงินซึ่งไปเสียอากรแสตมป์นะครับที่สรรพากรพื้นที่กรณีที่ทำสัญญากับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยถ้าเกิน 200,000 บาทก็ต้องติดสัญญาหรือติดอากรเนี่ยเป็นตัวเงินเช่นเดียวกันเรื่องอากรแสตมป์เนี่ยเรื่องง่ายๆนะครับที่นักบัญชีไม่ควรพลาด